สวัสดีครับ วันนี้จะมีสินค้ามานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ แว่นส่องพระนั่นเองครับผม สำหรับใครนะครับที่กำลังหาแว่นส่องพระนะครับ ราคาไม่แพง ผมก็คงต้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ เพราะว่า เรื่องของการใช้งานดีมากครับ เลนส์ดีชัดแจ๋วครับผม ที่สำคัญคือมีไฟให้นะฮะ และไฟเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ โคตรสว่าง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าไฟเขาสว่างยังไง นี่นะครับ ใช้แทนไฟฉายได้เลยนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูความคมชัดของเขานะครับ ว่าเขาจะชัดแค่ไหน ในการใช้งาน นี่ฮะ ส่องพระนี่เห็นทุกอนูขุมขนเลยนะครับ ที่สำคัญคือเลนส์เขาไม่หลอกตานะครับ แล้วมีให้สองขนาดนะครับ เป็นสอง เอ่อ สองฝั่งเลย ขยาย อันนี้คือขยายมากขึ้น ไฟเราสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไฟมีให้สองดวงนะฮะ แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน นี่ครับ ความชัดของเขา คือดีมาก บอกเลยว่าดีมากครับ และที่สำคัญคือราคามันถูกมากครับ แค่หลักร้อยบาทนะฮะ ไม่ต้องซื้อแพงๆก็ใช้งานได้นะครับ ผมชอบที่มันอันใหญ่ครับ มันอาจจะดูใหญ่ไปหน่อยแต่ ผมมองว่ามัน พกพาได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายครับ เราก็แค่เอามือใส่ เก็บ ดัน ส่อง แค่นี้เองฮะ ใช้งานง่ายครับ ที่สำคัญมีกล่องมาให้ด้วยนะฮะ สามารถเปลี่ยนฐานได้นะครับผม นี่นะฮะ มีตัวไขเปลี่ยนฐานด้านนี้นะครับ โอเค สำหรับใครท่านใดสนใจก็ไปสั่งซื้อได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีครับ